คลิปนี้เราจะมาเปิดโลงศพตุงตุงเขียวกันนะครับทุกคนนี่ครับประเดิมก่อนเลยฮะก่อนที่จะเปิด lucky block พี่ใหญ่ออกมา ตึกตึก ตุงตุงเขียวราคา 12.7 ล้านครับผมบูแล้ววันนี้เราจะหันหลังเปิดนะครับนี่มันมีกล่องแบบสารพัด buff เลยนะครับทุกคนเราจะเปิดและหันหลังนะครับพูดผิด <laughs> เปิดทั้งแถวและหันหลังเลยนะทุกคน มาตัวแรกโอ้โหหมาตัวต่อไปครับเฮ้ยมอไซค์จิ๋วมา10 ล้านทุกคนโอเคตัวต่อไปครับแมวฮะแล้วก็ลูกบอลครับผมโอเคครับแถวนี้พอได้อยู่นะฮะทุกคนอันนี้อีก5กล่องนะเราไล่ไปเลยครับทุกคน5กล่อง1 2 3 4โอเคเดี๋ยวมารอลุ้นกันทุกคนมาตัวแรกลูกบอลครับผมตัวต่อไปน้องแมวครับและอันนี้ออก้าครับออก้าเด็ก 1.6 ล้านและตัวเป็นนกครับแล้วก็น้องแมวครับหมดครับชั้นแรกมาอันนี้อีก3กล่องไปเลยครับลั่น1 2 3เดี๋ยวหันมาดูกันนะครับว่าเป็นไงมั่งและตัวแรกเป็นนกครับผมตุงตุงและน้องหมาหมาไดมอนด์นะฮะโอเคครับตรงนี้มีอีก5กล่องนะฮะโอ้โหอีเวนต์เกิดพอดีเลยไปครับ5กล่อง 2 3 4และ5ครับโอเคหันหลังเลยฮะทุกคนมาดูกันครับตัวแรกโอ้โหคาเมโลนกออก้า 3.8 ล้านโอ้โหนี่ buff อย่างเยอะครับ4 buff ออก้าก้ามปูฮะแล้วก็น้องหมาครับเรียบร้อย <laughs> เรามาดูชั้นสุดท้ายกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเปิดด้านนี้ก่อนนะอันนี้4 buff ลอทาโก้นะ รอลุ้นกันได้ตัวอะไรดังละเป็นโอ้โห ลอสทิปปี้ทาโก้ 4.5 ล้านครับเพราะว่ามันมี4 buff นะทุกคนตรงนี้ก็อีก5กล่องเดี๋ยวไล่จากขวามานะฮะ1 2 3 4และ5ครับผม มาตัวแรก แมว 2.2 ล้านครับอันนี้เป็นแพะ4ล้านนะครับทุกคนแพะ4ล้านน้องหมา800,000ลูกบอล600,000แล้วก็เป็นแมวนะฮะโอ้โห แล้วตัวที่ดีสุดของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเจ้ามอไซค์จิ๋วนะครับ 10.6 ล้านนะครับ